สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมของ ชิไดว่านะครับ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินสูบเดียวนะครับเราสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เบรก on นะสตาร์ท สามารถเชื่อมได้ครับเราลองเชื่อมให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับเชื่อมได้นะ โอเคนะครับ พอดีใช้ทุบเชื่อมนะครับ มันเลยไม่ อันนี้ใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ดับเครื่องนะครับ พอดีขั้วนี่มันหลวมนะ ขั้วมันหลวมเมื่อกี้ นี่นะครับใช้สายพ่วงแบตเชื่อม นะครับสามารถเชื่อมได้ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับนะครับปรับระดับไฟว่าจะไฟขนาดไหน ให้ดูเครื่องยนต์ก่อนครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับเป็นแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ก็ยกวางตรงนี้ได้เลย สภาพสวยๆเราก็ปิดได้เลยนะครับปิดฝา สภาพสวยเลยตัวนี้พร้อมใช้งานปิดกุญแจปึ๋งเดียวติด นะครับนี่ด้านบน สวยนะครับสวยมากเลยตัวนี้อันนี้ก็เปิดข้างได้ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะนี่น้ำมันเครื่องเราดูตรงนี้นะครับ นี่น้ำมันเครื่องใสๆเลยจากญี่ปุ่น เป็นน้ำมันเครื่อง ปั่นไฟได้เชื่อมได้นะครับ ไฟตัวนี้ออกเป็น100 โวลต์นะครับ เราจะใช้เป็น220ก็ซื้อหม้อแปลงแล้วก็มาใส่ในตู้นี้สักตัวหนึ่งครับหม้อแปลงตัว1,000 กว่าบาท จบเลย ครับเชื่อมได้ปั่นไฟได้ สนใจติดต่อได้ครับไปอะไหล่ยนต์ปราจีนครับสวยๆมีเป็นดีเซลก็มีนะครับตัวใหญ่ๆอยู่ข้างในร้านขอบคุณครับ